แมวจอมดื้อ มาแอบนอนตรงนี้นี่เองอ่ะตั้งนาน ลิลลี่ ลงมา หาตั้งนาน มองหน้าอีก มองหน้าเหรอ อย่างนี้ต้องจัดการ นี่แน่ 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 มาเร็ว ไม่ต้องเลย เดี๋ยวพาไปกินข้าว เร็ว ปะ <laughs> มันสู้ มันสู้ ดูมันสู้ ดูมัน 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 มันเป็นบ้าแล้ว ผีเข้าแล้ว ผีเข้าแมวแล้ว เป็นแมวบ้า เป็นแมวบ้าแล้ว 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 ว้าว อยากย้ายติดเต็มหัวแล้วนะ ลงมาเลย ไม่ต้องมาอยู่บนบ้าน ดื้อก็ดื้อ เอว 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 ไหนอ่ะ ชอบข่วนนะเองนี่ ดูหน้าคนสวยหน่อย หน้าคนสวยหน่อย คนสวยอารมณ์ไม่ดี ลงมาเลย แล้ว แล้ว พาไปกินข้าวแล้ว ป้าไปกินข้าวปะ ไป ไป แมวบ้าเริ่มกำเริบแล้ว <laughs> สู้เหรอ สู้ สู้เหรอ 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 โอ้ยอะไร บ้าจริง บ้าจริง ลงมา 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 มาดูนี่ตามหาตั้งนาน มานอนอยู่ตรงนี้เอง หาตั้งนาน ไม่ไปติดสาวหรอวันนี้น่ะ ไปติดสาวไหม ฮะ ติดสาวไหม แมวกำลังบ้า แมวบ้า ลงมาเลย ไม่ต้องมองหน้า มองหน้าทำไม มองหน้าหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ ไม่ต้องมากางเล็บรอเลยนะ แหม เดี๋ยวโดน ดื้อก็ดื้อ พูดไม่ฟัง ไล่ไปอยู่วัดเลยนี่ ไปเลย ไปเลย